มีรถเข้าใหม่นะครับผมเป็น Z เก้าร้อย SE ปี สองพันสิบแปด นะครับผม สภาพหล่อๆเลย เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับว่าลอกสติกเกอร์ออกดีไหม มันจะหล่อไหมยังไงหล่อกว่า คอมเมนต์มานะครับผม เดี๋ยวไปให้ช่าง service ก่อนนะครับผม คลัตช์ดังเหรอพี่
อืมก็นั่ง
ไม่เป็นไรพี่พี่ก็เช็คตามนั้นเลย เช็คชุดใหญ่เหมือนที่เราเคยเช็คทุกคันอ่ะพี่ โอเค ฝากด้วยนะพี่นะ
โอเคครับ
กำลัง service
เราเช็คละเอียดทุกคันนะครับผม อะไรไม่ดีเราเปลี่ยนใหม่ให้หมด ไว้ใจผม รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน